พอสิขาคนจังมึงให้ตายไปจากใจ เคลียร์ได้คักคักเบิดเราจักว่าจะใครก็ยังบ่ไป ยังบ่ตายไปจากใจ จากเธอ โอ้ยมาเมื่อยเธอเพื่อสิคิดฮอดเหตุใดแค่ก่อนเศร้าเที่ยงแน่ไปกองเฟียงก็เห็นแต่หน้าขาวขาวเมาก็เมาเพราะตายยังเห็นแต่ภาพเก่าเก่ากูคือทอดเขา โอ้ย มันเจ็บเพราะปานสิใจขาดพัดไปกับสายลมซาเลี้ยวหลุดไปคือว่าที่เอาคืนบ่ได้ ให้เราเข้าปากสมัครจนน้ำตาไหลห้องเอิญใส่เสียงมาดังควัน เอ่ยมาเด้อขวัญเอ้ย ว้าว
ครับ ทางบ้านที่ยาก
อีกแป๊บหนึ่งข้างบ้านจะมาด่าเจ้า ก่อนโซเทียนจัดไปแล้วนะคะโอนมาด้วยนะคะแปดร้อยบาทนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านแรกนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะ
ศูนย์เก้าห้าหนึ่งแปดสามสามสี่หนึ่งแปดพร้อมเพย์นะคะ
เบอร์ใครคะ
เบอร์ฉัน
Oh no บักฮูขี่บักฮูขี่นี่คือเพลงหรือว่าด่าแจ่มคะ ถ้าถ้าจะด่าแจ่มไม่ใช่บักฮูขี่นะคะต้องเรียกว่าบักฮูดากนะคะ <laughs> โอเค ครูตัดผมทรงอะไร
ทรง
ไม่
ลูก
อะไรนะ
ลูก
two box undercut two box นะคะ บักฮูขี่ค่ะ บักฮูขี่ร้องว่ายังไงคะ
บัก เขาบอฮักมึงแล้วบักฮู้ขี่
ร้องว่า อีลีนี่บอก
เออมันลอง
จริงปะ
ไม่จริง
<laughs> ว่าแล้วเชียว เออ อ๋อเมื่อกี้เพลงน้ำตาใช่ไหมอาจารย์ปรีชาแบบโอ้โห
คุณเพิ่นอยากเล่นนะ
มีแต่เพลงหนักๆเลย
อยากเล่น